หนู พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มันมีวิศวกรอยู่คนหนึ่ง มันไม่มีงานทำ มันก็เลยเอ๊ะ จะทำไงดีจะมีเงินใช้ ก็เลยไปเปิดคลินิก แต่ไม่ได้เป็นหมอนะ เป็นวิศวะ แต่อยากเปิดคลินิก ถ้ารักษาหายอ่ะ ขอห้าร้อย แต่ถ้ารักษากับเราแล้วไม่หายอ่ะ ให้เลยพันหนึ่งโอ้โห ทีนี้มันก็เป็นข่าวไง ไปถึงหูหมอคนหนึ่ง
อ๋อ
หมอคนเนี้ยมันรู้ว่าไอเนี้ยมันไม่ใช่หมอจริงหรอก เป็นวิศวะ แล้วตัวเองเป็นหมอไง มีความรู้ ก็เลยเฮ้ยขอลองวิชาซะหน่อยมันเก่งจริงเปล่าวะ เสร็จปุ๊บไอหมอคนเนี้ยมันก็เลยปลอมตัวเป็นคนไข้ไปรักษากับหมอที่เป็นวิศวะ หมอมันก็เลยบอกว่าหมอครับลิ้นผมมันเป็นอะไรไม่รู้ รับรสไม่ค่อยรู้เรื่องเลย สงสัยลิ้นผมจะมีปัญหาผมเป็นอะไรครับหมอ ไอวิศวะที่เป็นหมออ่ะมันก็บอกคุณพยาบาลครับคุณไปหยิบยากล่องที่ ยี่สิบ มาให้คนไข้ทาน พยาบาลก็เอายามาป้อนกล่องที่ ยี่สิบ ไอหมอที่เป็นคนไข้ก็ถุยออกมาถุยนี่มันน้ำมันเครื่องนี่ วิศวะมันก็บอกว่ายินดีด้วยครับลิ้นคุณหายเป็นปกติแล้ว ขอเก็บค่ารักษา ห้าร้อย บาท โอ้คราวนี้ไอหมอที่ปลอมตัวเป็นคนไข้ต้องแค้นใหญ่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องแก้ตัวสักหน่อย พอผ่านไปอีกวันหนึ่งไปหาวิศวะคนเดิมแล้วก็บอกว่าหมอครับช่วงเนี้ยความจำผมไม่ค่อยดีเลย รู้สึกหลงหลงลืมลืมผมเป็นอะไรครับหมอ ไอหมอที่เป็นวิศวะก็พูดเหมือนเดิมคุณพยาบาลครับไปหยิบกล่องที่ ยี่สิบ มาให้คนไข้กินหน่อย ไอคนไข้มันก็บอกว่าเฮ้ยนั่นมันน้ำมันเครื่องนี่ หมอก็บอกว่าอ๋อยินดีด้วยครับคุณหายเป็นปกติแล้ว ขอเก็บค่ารักษาพยาบาลห้าร้อยบาท คราวนี้ไอหมอที่ปลอมตัวเป็นคนไข้อะแค้นใหญ่เลยจะถอนทุนคืนยังไงดีวะกลับไปบ้านอีกอาทิตย์หนึ่งกลับมาหมอครับตาผมมองไม่ค่อยเห็นเลยมันผ้าผ้ามัวมัวแล้วมืดไปผมตาบอดแล้วใช่ไหมครับหมอไอวิศวะมันก็นิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วก็คิดอะไรไม่ออกอ่ะก็เลยบอกว่าผมขอโทษด้วยนะครับผมไม่สามารถรักษาคุณให้หายเป็นปกติได้เราจะทำตามสัญญาครับนี่ครับเงิน หนึ่งพัน ที่เราการันตีไว้ไอหมอที่ปลอมตัวเป็นคนไข้มันก็ดีใจใหญ่เลยไงโอ้ยถอนทุนคืนได้เลยเว้ยวิศวะมันก็จ่ายตังค์ไงไอหมอก็บอกเฮ้ยนี่มันแบงค์ยี่สิบนี่หว่าอ๋อยินดีด้วยครับตาคุณหายเป็นปกติแล้วขอเก็บค่ารักษาห้าร้อยบาท